นี่ช่วงอะไร อ๋อ ถามมาตูบไป สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300เขย่าดูจะรู้ว่าเต็มกล่อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะส
ครับสวัสดี
ั
วัสดี
ครับ
บสวัสดี
ค่ะทุก
เพื่อนๆ
ครับ
ท่านแม
น้องๆทุกท่าน่
ครับ
เปิดมาเจอกันอีกแล้ว
สองทุ่มครึ่งนะคะเจอกับ
ครับ
F2 ประมาณ สองทุ่มห้าสิบ ก็เจอกับถามมาตูบไป
ครับผมติดตามกันได้เลยนะครับผมเป็นประจำนะฮะมีคำถามอะไรส่งมาแล้วกันนะครับผม
นะคะ ครับ
วันนี้เลือกมาแล้วครับผมเป็นขวดน้ำอารมณ์นะฮะเขาบอกว่า
อืม
เวลาเรียนหนังสือในห้องเรียนนะ เรียนยังไงก็ไม่เข้าใจ
อ่า
เรียนยังไงก็ไม่เข้าใจครับพยายามจดโน้ตตามครูเนี่ย
ครับ
ก็จดไม่ทัน
อืม
เรียนก็ไม่รู้เรื่องจะจดก็จดไม่ทันอีกทำยังไงดีคะ
ครับจริงๆโจทย์นี้ง่ายมากเหมือนกัน
เออ
นะครับ
อ่ะ
พี่แปมเนี่ย
จ้ะ
พี่แปมเนี่ยมีครูบาอาจารย์เยอะแต่ก็เคารพน้อยเหลือเกิน
ครับ
<laughs>
<laughs> เอ๊ะมันดีป่ะ
แต่ก็ยังเอาตัวรอดแล้วก็ฉลาดหรือมีความครีเอทีฟได้ทุกวันนี้เพราะอะไรครับบางทีเราจะไปคาดหวังถ้าเรารู้สึกว่า
ครับผม
ในห้องเรียนเราไม่รู้ กลับมาบ้านเราก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมหรือทำการบ้านหรืออ่านเพิ่ม
ครับผม
ขึ้นแค่นั้นเอง
หรือถ้าบางคนโชคดี IQ ดีบางคนมันจับประเด็นง่ายแต่อย่างน้องเนี่ยที่บอกไม่รู้เรื่องเนี่ยอันนี้เอาสาระก่อนนะ
ถูกต้อง
ก็เอาอะไรไปอัดสิ
อืม
ถ้าจดไม่ทันจริงนะ
ถ้าจดไม่ทันนะเอาอะไรไปอัดก็ได้โทรศัพท์เดี๋ยวนี้ก็อัดได้ยาวๆถ้ามันสำคัญนะอัดไม่ต้องอัดแบบตลอดก็ได้เอาช่วงที่อาจารย์บอกเน้นอย่างเงี้ยอัดมาแล้วก็ไปนั่งแกะแล้วก็มานั่งอ่านเพิ่ม
อืม อืม
มีสาระไปแล้วครับเชิญครับเรียนไม่รู้เรื่องด้วยจดก็จดไม่ทัน
กำลังนึกถึงตัวเองก่อนนะเพราะตัวเองเนี่ยเป็นคนที่สมัยเรียนอ่ะเป็นคนก็ไม่ค่อยจดนะ
อืม อืม
แต่ว่าเรียนรู้เรื่อง
รู้เรื่องเองอยู่แล้ว
ส่วนหนึ่งอ่ะเพราะฟังเขาเว้ย
อืมมีสมาธิ
มันต้องฟังก่อน หัวใจนักปราชญ์เคยได้ยินใช่ไหมลูกหัวใจนักปราชญ์
ครับ
สิ่งแรกคือเราต้องคบเพื่อนที่เพื่อนหล่อและเพื่อนดูผัวเพื่อนของเราดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนัก
ไม่ใช่ปาดหน้า
ง่ายๆเราจะได้
ปราชญ์เขาบอกงี้เหรอ
เค้ก
ปราชญ์ได้ง่าย
เอาคนละปราชญ์ปราชญ์
ไม่ใช่ปาดอย่างนั้น นักปราชญ์ปราชญ์
ๆสองเที่ยวอตก บ่อยๆสุจิปุลิ
ไม่ใช่เนี่ย ครับ
อืม
เขาให้ฟังก่อน ฟังเสร็จมันต้องคิดเกิดข้อสงสัยค่อยถาม
อืม
และก็พอเสร็จปุ๊บก็จดกันลืมจดเนี่ยมันคือจดกันลืมเหรอเว้ยเอาเข้าจริงถูกป่ะ
ครับ ไม่ใช่ว่าจดทั้งหมดใช่ไหม
ไม่ใช่จดทั้งหมดบางครั้งเราแบบเราข้ามช็อตเลยนะจดแต่พื้นตะพือไงไปจด ตดเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่ายืนรับลมเฉย
โอ้โห
มันไม่มีนะมันจบแค่ลินะมันไม่มีตะนะ มันไม่มีตะดะนะ
อ๋องั้นเข้าใจผิดเข้าใจผิด
อยู่ดีก็ยืนรับลมขึ้นมาแล้วไงแล้วไงแล้วไงต่อก็
ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
มาแล้วเหรอมา
เพราะมากครั้งเราจดแต่พื้นตะพือเราจดอะไรก็ไม่รู้จดไปผิดถูกถูกอะไรเงี้ย
อืม
ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยอ่ะเอาเทคนิคของพี่หม่อมเองไงพี่หม่อมจะพยายามฟ
ครับผม
อืมั
งเยอะ ฟังให้ฟังครูที่เขาสอนน่ะ
อืม
ให้เยอะไว้ก่อนฟังเราต้องพยายามทำความเข้าใจไปด้วยอย่าเพิ่งไปพะวงกับเรื่องจดอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่คือให้
อืม
เออ
อยู่ในเรื่องก่อนอย่าเพิ่งไปพะวงว่าต้อง
ใช่ใช่
อ่
จดให้ได้หมดเลคเชอร์
แล้วหลังจากนั้นน่ะพอเอามาอ่านมาอีกรอบเลคเชอร์ส่วนมากสมัย
า
อืม
เรียนมหาลัยนะ
ครับ
ก็น้อยอันมากที่จดเองนะ
ก็ของเพื่อน
ก็จะชัดก็ซีหลอกของเพื่อนนะ
อืม ใช่ส่วนใหญ่เด็ก
แบบของเพื่อนมันได้ประโยชน์นะจริงๆอ่ะ
เออจริงๆไหมแต่พอเรามาอ่านปุ๊บอะมันจะ get มันจะนึกภาพออกเลยว่าเอาตอนนั้นอ๋อตรงนี้อาจารย์เขาอธิบายอันนี้ไว้เพราะว่า
อืม
เป็นการ
ให้ตายเหอะน้องน้องจดยังไงนะชวเลขยังไงนะก็ไม่มีทางจดในทุกคำพูดที่อาจารย์เขาอธิบาย
อืม ใช่ ถูกต้อง
อืม
บางทีหรือบางคนก็จะไปโฟกัสผิดๆอย่างเช่นไปตั้งใจมากกับการคัดให้สวยหรือจดให้เป็นระเบียบแต่สุดท้ายก็แบบ
อืม ครับ ก็ไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้อยู่ในเรื่อง
ลืมสิ่งที่อาจารย์พูดมา
ใช่
อืม
ใช้ประจำอย่างที่พี่แหม่มบอกขอยืมเลยดูคนไหนเก่งวิชาอะไรแล้วยืมเขามาซีล็อกขอมาอ่าน
แล้วก็ นี่ แล้วมันมีอย่างนี้อย่างหนึ่งคือแบบทุกวันเนี่ยต้องจำว่าข้อสอบทุกวันเนี่ยมันไม่มีข้อสอบเนี่ยให้มันนั่งท่องถูกป่ะ
อืม
อืม
หรือว่าข้อสอบในมหาวิทยาลัยเนี่ยหรือเนี่ย
มันเป็นปรนัยหมดแล้วไง
เขาจะให้ เขาจะถามมาแล้วให้เราอธิบายเว้ย
อืม
อืม
เพื่อดูว่าเราเข้าใจหรือเปล่าถึงหนูจะจดมาตะพื้นตะพืนนะแต่ว่าเขาอ่านปุ๊บเขาก็รู้ว่าไม่ได้เข้าใจก็จดหัวข้อหัวข้อเ
อืม
อืม
ขียนมันหัวข้อหัวข้อมาอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้คะแนนอยู่ดีนะ
เขียนเยอะไม่ใช่ว่าจะได้คะแนน
อืม
ใช่จริงๆแบบถ้าเกิดว่ามันแบบขั้นสุดจริงๆอ่ะ
ดี
คืออันนี้เราก็เห็นมาเยอะเพื่อนฝูงเราเป็นครูมาเยอะอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
เราก็จะเห็นว่าเด็กหลายๆคนที่เขามีพื้นฐานตอนเด็กๆที่แบบ
เรียนมาไม่เหมือนกัน
เรียนมาไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยบางคนก็จริงๆอ่านหนังสือให้ตายก
อืม
ก็ไม่เก็ต็
ไม่ get อ่ะมันเป็นเขาเรียกว่าความบกพร่องด้านการเรียนรู้บางอย่างอะไรเงี้
อืม
ครับผม
ยมันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะแบบเออ
อ่า มันไม่เท่ากัน
มันเออเพราะฉะนั้นแบบจริงๆบางคนมันแบบอ่ะเรียนไม่เก่งมันก็เป็นคนเรียนไม่เก่งอ่ะ
ครับ
อืม
แต่มันไม่ได้หมายความว่าโลกนี้มันไม่มีที่ยืนสำหรับคนเรียนไม่เก่งเลยนะเว้ย
ครับผม
อืม
เอาเขาจริง
อ่า
ถูกไหม
มันอาจจะไม่เก่งวิชานี้วิชาอีกวิชามันต้อง
เออ
มันไม่เกี่ยวกับ
ได้อ่ะ
หรือ
เรื่องเก่งไม่เก่งมันเกี่ยวเรื่องถนัดหรือไม่ถนัด่
ใช หรือบางทีเราไม่เก่งอันนี้อะแต่จริงๆเรามีความถนัดอย่างอื่นที่แบบที่
อืม
มันไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้การเรียนมาหวังอย่างเช่นน้องเป็นคน
ใช่
เราอาจจะเรียนไม่เก่งอะแต่เรา
อืม
ออกมาแล้วมี
เตะฟุตบอลเก่งอะ
อ่า
อืม
แล้วเราได้เป็นนักฟุตบอลทีมชาติอย่างเงี้ย
โอ้โหเท่มาก
เอามันก็แทนกันได้แล้วมาเออ
ความฝันผมเลยอ่ะ
ใช่แล้วครับ
มีเป็นแบบ <coughs> มีชื่อเสียงในด้านของกีฬา
ถูกต้อง
เออหรือแบบอ่า
จุด เอาเปล่าเปล่าก็แค่จะบอกเนี่ยแหละครับอย่างที่พี่แปมว่าคือเรื่องของการเรียนไม่ใช่
เออ ใช่
อย่างปัจจัยเดียวที่จะบ่งบอกว่าเรามีคุณค่าหรือไม่มีคุณค่า
เออ
ไม่ใช่ว่าเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยดู
ใช่
อืม
ผลการเรียนนะแต่ทั้งหมดที่เราพูดมานะครับคืออย่าไปดูถูกตัวเองหาวิธีในการทำความ
อืม อืม
ใช่
เข้าใจในบทเรียนที่เรารู้สึกว่าเราไม่ถนัดอะไรแบบนี้นะ
ใช่
เรียนไม่เก่งก็คือเรียนไม่เก่งเรียนไม่เก่งหมายความว่าเป็นคนที่แย่เฮ้ยไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าจะไปทำอะไรต่อไปไม่ได้
อืม ครับ
ใช่เลยครับ
นะจ๊ะ
หรือไม่เก่งก็เป็นคนดีไปก่อน
ใช
ครับ
่
แล้วแต่ก็ทำให้นะไอ้เรื่องของไม่เก่งก็ไม่ใช่ว่าไปยอมรับแล้วก็ไม่สู้เลยนะ
ถูกต้อง ใช่เลยครับ
อืมอืมอืม
เราต้องยอมรับแล้วก็ต้องสู้ต่อไปต้องเข้มแข็งอย่าไปยอมแพ้
อ่า อ่า
อะไรนะครับเนี่ยครับคือเราถึงจะมีความหมาย
วัยเรียนมันส่วนเล็กๆในชีวิตเองยังเหลือเวลาตั้งหลายปีต้องไปเจอโหต้องไปผ่านโลกผ่านสิ่ง
อืม อ่าอ่า นั่งนั่งเดี๋ยวาพี่แบบนั่งมามานั่งมานั่งโอ้โห
อะไรเยอะ เอาไปว่าทั้งหมดนี้นะฮะฝากกันไว้แล้วก็วันนี้ขอบคุณด้วยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะคร
ครับ
ั
ะ
บ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
นี่ช่วงอะไรอ๋อ ถามมาตูบไป